โตปะเตีย เนียงจองโต ปะเตียง บองเอ้ยเนียงกึดดัลปะเตียง กึดดัลสระแสรกึดดัลสระกราว กึดดัลยายตากึดดัลปูไป กึดดัล บางปอน เนียงจังโตปะเตียง ขยันเอ้ยบะมูนเฮยเลยขยันเลยบะมูนเฮยเลย จัดเนียงเอ้ยกึดดัลปะเตียง เนียงจังเต้าปะเตียง บางเอ้ยเนียงกึดดัลปะเตียง กึดดัลปะเตียงคิดถึงบ้านนะคะสวัสดีค่ะ ลมพัดเย็นๆคิดถึงบ้านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทั่วประเทศ